โยนโฉม สิบ ดาราที่มีเชื้อสายเจ้ามาจากตระกูลราชวงศ์ไทย จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ คุณเดวิด อัศวนนท์ นักแสดงชาวไทยเชื้อสายฝรั่งเศส ที่มีชื่อเป็นภาษาไทยว่าชัชวาล อัศวนนท์ เป็นเหลนของพระยาราชาสาธก ง่วนสุน อัศวนนท์ คุณปู่ทวด และคุณหญิงฟอง ย่าทวด ทั้งยังมีศักดิ์เป็นหลานปู่ของคุณหลวงประเจิดลักษณ์ รวมทั้งยังเป็นหลานชายของคุณอมราอัศวนนท์อีกด้วยนั่นเองล่ะครับ คุณปืน กันสวัสดิวัฒน์ ณ อยุธยา นักแสดงหนุ่มหล่อมาดเข้ม ลูกชายของหม่อมหลวงเพิ่มวุฒิสวัสดิวัฒน์ หรือคุณจิ๋ว ซึ่งเป็นบุตรชายของหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์ ศิลปินแห่งชาติ และเป็นหลานลุงของหม่อมหลวงสิริเฉลิมสวัสดิวัฒน์ หรือคุณหมึกแดง นักชิมอาหารชื่อดัง รวมถึงเป็นหลานอาของหม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์ หรือคุณอิง นักชิมอาหารชื่อดังเช่นกัน คุณเป๋าวฤธ หงสนั่น นักแสดงหนุ่มหล่อ ทายาทประธานกรรมการบริษัทสุปรีมทักจำกัด ผู้แทนจัดจำหน่ายรถบรรทุกยี่ห้อที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และยังเป็นพระนัดดาของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุนทนารีนาถ โดยคุณแม่ของคุณเป๋านั้นเป็นพระญาติห่างๆกับพระองค์โสม ซึ่งในอินสตาแกรมก็จะมีภาพที่เข้าเฝ้าพระองค์โสมอยู่บ่อยครั้งนั่นเอง คุณณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา ราชสกุลที่สืบสายมาจากสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอ เจ้าฟ้าตัน กรมหลวงเทพหริรักษ์ พระโอรสลำดับที่หนึ่ง ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าแก้ว กรมพระศรีสุดารักษ์ กับเจ้าขรัวเงิน ประสูติในสมัยกรุงศรีอยุธยา เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสอง เป็นพระเจ้าหลานเธอในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก คุณนุ๊กสุธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยา เธอคือลูกสาวคนโตของพลอากาศเอกหม่อมหลวงสุทธิลักษณ์เกษมสันต์ ณ อยุธยา ที่สืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงพรหมวรานุรักษ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นั่นเองล่ะครับ คุณฮิวโก้จุลจักร เป็นอีกหนึ่งคนที่มีเชื้อเจ้า โดยเขานั้นเป็นลูกชายคนโตของหม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงศ์กับคุณแอลเลนเลวี ถือเป็นหลานตาของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ซึ่งเป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ คุณนาเนกเกศเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา นามสกุลปาลกวงศ์ณอยุธยาของนาเนกนั้น สืบเชื้อสายมาจากพระสัมพันธวงศ์เธอ พระองค์เจ้าปานกรมหมื่นนราเทเวศ พระโอรสในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ กรมพระราชวังบวรสถานพิมุข คุณคลาวเดียจักรพันธ์ ณ อยุธยา เธอเป็นบุตรสาวคนเดียวของคุณอันโดมาเซติ ชาวอิตาลี กับหม่อมราชวงศ์จันทิลาจักรพันธ์ และเป็นหลานตาในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริ ผู้มีพระปรีชาสามารถเป็นเลิศด้านการประพันธ์เพลง คุณแก้วจรีนาสิริสิงห์ หรือเป็นที่รู้จักกันในนามแก้วซาซา เธอเป็นหลานสาวของหม่อมราชวงศ์นภาจรีทองแถม โดยคุณทวดของแก้วก็คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระราชโอรสในสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ลูกชายของรัชกาลที่ห้า ปิดท้ายกันที่คุณหมูตั้ง หม่อมหลวงอรรถดิษฐ์ ดิศกุล เป็นที่รู้จักจากการเป็นนักแสดงละครชุดเรื่อง เส้นสื่อรักสื่อวิญญาณ ที่ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า และเชื่อว่าหลายคนนั้นอาจยังไม่เคยทราบมาก่อนครับ ว่านักแสดงหนุ่มคนนี้เขาเป็นลูกชายของหม่อมราชวงศ์พันดิต ดิศกุล กับคุณกุลธิลาไกรกฤษนั่นเองล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ